วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างบอร์ดตกน้ำทะเลกันนะครับ นี่คือวิธีการเบื้องต้นนะฮะ น้ำก๊อกครับผมใส่น้ำเลย แล้วก็ใช้แปรงขัดนะครับ ถือกล้องจ้ะถือ ใส่ ใช้น้ำเปล่านะผมไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรนะครับ ถ้าตกน้ำทะเลนะครับแกะออกมาแล้วก็ รักษาบอร์ดไว้ให้ได้นะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
พี่ตูนล้าง
ล้างเอาคราบน้ำทะเลออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือคราบเกลือ ลืมถอดกล้องออกนี่หว่า ระวังระวังนะครับอย่าขัดแรงเดี๋ยวบอร์ดหัก โอเคใช้ได้ พอ